5 วันแล้วครับเพื่อนๆมาดูกล่องนี้ มีคราบเยอะนะครับ กล่องเพาะไว้สังเกตการครับ มาดูกันนะครับ ออกนะครับออกดี นะครับวันที่5มานี้ครับ การ5 วันก็จะประมาณนี้ นะครับปิดครับ มาดูกล่องนี้ครับ6 วันกล่องนี้วันที่6แล้วครับ โอ้ นะครับก็จะ ออก เยอะกว่านะครับ ยาวกว่านะครับ มีคราบ นะครับ อยากดูนะครับ ต้องเปิดดูทุกวัน นี่นะครับผม ขาวสวยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้อ.หำก็จะมา แนะนำวิธีการเพาะ บัวนะครับ หัวพันธุ์ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือหัวพันธุ์ที่ งมขึ้นมาจาก แหล่งน้ำใหม่ๆนะครับลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ในหนึ่งหัวพันธุ์นี่ก็จะมี หัวดีบ้างหัวเน่าบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง ปลาย ฤดูกาลแล้วนะครับ หัวพันธุ์ที่ดีก็เวลาเรางมขึ้นมาก็จะมีหน่อนะครับ มีหน่อให้เห็นนะครับ หัวพันธุ์นี้ก่อนเพาะเราก็เอาไปล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ แคะดูนะครับแคะดูก่อนนะครับ มันจะมีส่วนที่เน่าอยู่บ้างนะครับ ลักษณะหัวพันธุ์นะครับที่ตากแห้งแล้วนะครับ จะมี นะครับ หนึ่งเง่านะครับนี่คือหนึ่งเง่าก็แล้วแต่ว่าจะเป็นเง่าเล็กเง่าใหญ่นะครับหนึ่งเง่าพันธุ์นี้ก็จะมามีประมาณ 20-30 หัวพันธุ์นะครับ 1 ปีนะครับ1 ปีบัวนี่จะผัดหัวนะครับผัดหัว1 ครั้งนะครับ1 หัวเล็กนะครับ ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นเป็น1ต้นนะครับ1กอใหญ่ที่เราเห็นตามแหล่งน้ำนะครับ แล้วก็จะ สร้างหัวขึ้นมาใหม่เป็นเง่า นะครับ ถ้าเราไม่นำมาเพาะนะครับ1เง่านี่ก็จะเกิดเป็นต้นได้แค่1หัวพันนะครับ1หัวพันหรือ2หัวพันนะครับ เมื่อ หัวพันไหนที่เกิดก่อนนะครับ ก็จะปกคลุมด้านบนของน้ำนะครับ ที่เกิดทีหลังก็จะไม่สามารถที่จะ เกิดขึ้นมาได้นะครับ หลายๆกลุ่มหลายๆคนก็เพาะแล้วนะครับ เขาเป็นอาชีพที่กำลังฮอตมากนะครับช่วงนี้ ก็หลังจากที่เพาะนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเพาะ 2-3 ครั้ง นะครับ ช่วงแรกๆก็จะมี การงอกที่ ดีนะครับ การงอกที่งอกเยอะ นะครับ พอ3 ครั้ง 4 ครั้งขึ้นไปก็จะลดน้อยลงนะครับ การงอก พอช่วง 3-4 ครั้งนี่ก็ขอแนะนำเพื่อนๆให้นำไปปลูกตามแหล่งน้ำเหมือนเดิมนะครับเขาก็จะเกิดมา เป็น1กอใหญ่นะครับ ก็จะ สร้างเง่าพันธุ์ขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ ปีต่อไปเราก็ไปเก็บมาเพาะได้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ส่วน ถังที่เพาะนะครับก็จะประมาณนี้ หรือ จะเป็นถังกลมนะครับ โอ่ง ท่อซีเมนต์นะครับ ก็แล้วแต่ ละคนที่จะ สรรหามาทำนะครับ ส่วนเพจอ.หำก็ มีหัวพันธุ์ก็มีนะครับที่เหลือนะครับ ที่เหลือจาก แบ่งเพื่อนๆนะครับ แบ่งเพื่อนๆไปเพาะ ศึกษาการเพาะแล้วก็ เอาไปปลูกไว้ทำพันธุ์นะครับอ.หำก็จะเหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวเล็กๆนะครับ หัวเล็กก็เกิดครับ ขอให้ มันไม่เป็นหัวเน่านะครับ หัวเล็กนี่ก็คือเราแคะออกจาก เง่าใหญ่นะครับ เง่าใหญ่เพราะว่าเราแคะออกมาเพื่อคัดหัวที่มันเน่านะครับ คัดหัวที่มันเน่าออกนะครับ มาสังเกตหัวพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์นะครับ เขาจะมีสี แดงม่วงนะครับ นี่คือหัวพันธุ์ที่เพาะได้แล้วก็ มีคุณภาพนะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดู เพื่อนๆไปดูวิธีการเพาะกันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมเพาะนะครับ ก็คือถังนะครับ ถังสี่เหลี่ยมหรือถังกลมถังแดงก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ เมื่อเราได้ถังนะครับ ถังแบบนี้มานะครับ เราก็ใส่หัวพันธุ์นะครับ ใส่หัวพันธุ์อย่างที่เห็นนะครับ หัวแห้งที่เรา ตากแล้วนะครับ ก่อนที่จะนำมาใส่นะครับ เราควรแช่น้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ แช่น้ำแล้วก็ทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะครับ พอเรามาใส่ถังนะครับ การใส่ถังนะครับ ก็ใส่ประมาณ1 ใน 3ของถังนะครับ ใส่มาประมาณนี้นะครับ ใส่หัวพันธุ์ประมาณนี้นะครับ หรือจะใส่กี่หัวก็ได้นะครับ แล้วแต่ ถ้าการ เพาะโดยศึกษานะครับ ศึกษาการเพาะเราจะใส่กี่หัวก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ เมื่อเราใส่หัวพันธุ์ลงไปแล้วนะครับ เมื่อเราใส่น้ำนะครับ หัวพันธุ์ที่ตากแห้งแล้วก็จะมีรอยบ้างนะครับ จะมีรอยบ้างไม่เป็นไรครับ หัวพันธุ์ ที่ลอยน้ำนะครับ เพราะมันแห้งมันก็จะลอยอยู่บ้าง สัก วันหนึ่งมันก็จะจมนะครับ อันนี้อหำก็ เพาะไว้ประมาณ3 วัน เอ้ย 4 วันแล้วครับ 4 วัน แล้วก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องเปิดนะครับ 4 วันนี้ไม่ต้องเปิด เพื่อนๆควรจะไปเปิดในวันที่ 5 นะครับ สิ่งที่เตรียมก็คือกระชอนนะครับ ที่ตักทำความสะอาด นะครับ แบบนี้ นะครับ เมื่อครบ 5 วันแล้วเพื่อนๆก็เปิดนะครับ ลืมบอกว่าใส่น้ำนะครับ เมื่อใส่น้ำก็ ใช้ประมาณ นะครับ ให้เหลือไว้สักข้อมือนะครับ ประมาณ1ข้อมือที่ ประมาณเกือบเต็มนะครับ น้ำประมาณนี้นะครับ ประมาณ2 ใน 3 นะครับ ใส่น้ำเข้าไป แล้วพอครบ 5 วันนะครับ เพื่อนๆ แล้วมาเปิดดูนะครับ พอเราเปิดดูก็จะมีคราบอย่างนี้นะครับ อันนี้เกิดขึ้นบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ ใช้กระชอนนะครับ แต่ถังของอหำนี่ ยังไม่ถึงนะครับ 5 วัน แต่ตักให้เพื่อนๆดูก่อน นะครับ ทำความสะอาดซะนะครับ ออกมานะครับ นะครับเราก็ดูว่า มันเกิดไหม นะครับเพื่อนๆ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เกิดครับ อย่างที่หัวลอยนะครับบางทีเพื่อนๆเห็นว่าลอยนี่มันเน่าไหม ก็อาจจะมีส่วนนะครับอาจจะมีส่วนบางส่วนในหัวนี่จะมีเน่านะครับแต่เกิดนะครับถ้าเราเจอหัวอย่างนี้เราก็ถ้า3 วัน 4 วันแล้วยังไม่จมนะครับเราก็ออกไปซะ แล้วก็ไปปลูกทิ้ง ไปโยนทิ้งตามแหล่งน้ำหรือว่าไป ฝังไว้นะครับ ขอให้มีน้ำเกิดครับ เกิดขึ้นแล้วครับเนี่ย เดี๋ยว ยกขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ ก็แล้วแต่ความเชี่ยวชาญของแต่ละคนนะครับ ในการเพาะ มาดูถังนี้กันบ้างครับเพื่อนๆ แล้วก็ทำความสะอาดซะ ตักออกซะ <coughs> จะมีคราบขึ้นมาอย่างนี้ครับ เบาๆนะครับจะโดนหนอเสียหาย <laughs> ถังนี้อัตราการงอกค่อนข้างดีนะครับ โอ้วันนี้งอกสวยเลยเพื่อนๆ นี่นะครับ การงอกนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความเชี่ยวชาญของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับการเพาะ นะครับนี่หัวลอยหัวลอยก็ยังเกิดนะครับ ถ้าเป็นตามธรรมชาติถ้าเราไม่เอามาเพาะเนี่ยมันก็จะลอยไปอย่างนี้แหละครับเพราะว่ามันจะมีหัวเน่าอยู่แล้วก็มันจะลอยไปตามน้ำนะครับก็จะไม่สามารถที่จะลงดินได้นะครับแล้วก็จะเน่าเสียไปโดยธรรมชาตินะครับส่วนต้นที่เกิดก็เกิดครับ ก็เกิดเป็น กอใหญ่ให้เห็นได้ นะครับส่วนการเพาะนะครับ ก็บางคนก็ใส่น้ำไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับแล้วแต่ความเชี่ยวชาญน้ำอะไรก็ได้ครับ น้ำประปาน้ำฝน น้ำบาดาล นะครับ น้ำบ่อ นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะครับส่วน การว่าถามว่า ใช่ในน้ำนี่ใส่อะไรไหม <coughs> นะครับก็ขอแนะนำเพื่อนๆว่าอย่าใส่เลยครับ ถ้าจะใส่จริงๆก็ควรจะเป็นสารที่ผลิตแบบอินทรีย์นะครับไม่มีสารเคมีนะครับ <coughs> ก็อย่างเช่น สารเร่งรากที่เรา ผสมเองนะครับ ก็มีในเพจที่เขาแนะนำการ ทำนะครับจาก M100 บ้าง จาก นมเปรี้ยวนะครับก็ส่วนผสมที่ก็มีก็เพื่อนๆก็เข้าไปศึกษาดูนะครับ ก็ใส่ได้นะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับ เดี๋ยว10วัน ครบ10วันเราก็จะมาเปิด ทำความสะอาดอีกทีนะครับ มาดูอีก ถังนะครับ พอหำวางไว้ ทุกจุดนะครับ วางไว้ตามร่มไม้บ้างวางไว้ตาม เล้าไก่นะครับขอไม่ให้มีแดดส่องนะครับ งอกค่อนข้างดีนะครับ ก็ขอแนะนำมือใหม่นะครับ มือใหม่ที่กำลังเพาะนะครับ ช่วงนี้หัวพันธุ์ค่อนข้างจะแพงนะครับ ก็ควรจะศึกษาแล้วก็ ศึกษาขั้นตอนวิธีการเพาะให้ดีๆนะครับว่า เราเพาะได้ไหมเรา เพาะเกิดไหมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ถึงอย่างไรก็สาระความรู้นี่ก็ดีนะครับ เราจะเพาะไว้กินเองนะครับแล้วก็ศึกษาไปด้วยนะครับ หลังจากที่เพาะ 2-3 ครั้ง 4 ครั้งแล้ว นะครับหัวพันธุ์นี้ก็เราก็ไปทิ้ง ตามแหล่งน้ำ ที่เป็นส่วนตัวของเราเองนะครับ สำหรับเพจเอาหำก็พอมี จำหน่ายแบ่งปันให้เพื่อนๆอยู่บ้างนะครับแต่ไม่เยอะ นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงน้ำหลากนะครับเอาค่อนข้างยากนะครับ ถึงอย่างไรก็ ดีกว่าซื้อหวยนะครับเพื่อนๆ <laughs> เรามีผักที่ปลอดสารไว้กินเองแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับ บางเพจเขาก็มีจำหน่ายครับช่วงนี้ก็ประมาณหัวพันธุ์ก็ถ้าคิดเป็นกิโลสดๆนี่ก็คงเขา จำหน่ายอยู่ที่ โลละ50บ้าง3โล100บ้างนะครับถ้าเราซื้อจำนวนเยอะๆนะครับ แต่สำหรับเพจโอหำก็ ไม่สามารถที่จะหาให้เยอะๆได้นะครับแต่ถ้า ศึกษาจริงๆนะครับก็ ทักเข้ามาที่เพจอหำได้นะครับ อยากศึกษาอยากมีความรู้จริงๆนะครับ รอช่วงที่ น้ำลดหน่อยนะครับ ช่วงที่มันผัดหัวในปีต่อไปนะครับอหำก็มีพอมี ให้เพื่อนๆอยู่บ้างนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อหำบ้างนะครับ สวัสดีครับ